มืดมาก วันนี้มืดมาก กี่โมงแล้วนี่
9
9 โมงแล้วคนไปทำงานหมดแล้ว แต่ดูแต่ไม่มีแสง มืดมืด นี่เร็วนั้น
นี่ เราเลย
<laughs> ตายแล้ว ดู วันนี้ป่วยหน้าไม่ได้ล้างไม่ต้องดูหน้านะ <laughs> ดู บวบขึ้นไปอยู่นู่น มาดูไอ้นี้ นี่องุ่นนะคะ นี่เป็นองุ่น แต่ว่าบวบมันคลุมไปหมดแล้ว ดูที่มันใหญ่ขึ้นเยอะมากเลย ฝนตกเมื่อเช้า ส่วนบวบเป็นสูงมากแต่ไม่เห็น
เรียบร้อย
เห็น
บ้านเลย
<laughs> มันใหญ่กว่าที่บ้านแหละ องุ่นนี่ ตอนนี้บวบมันคลุมองุ่น มาดูตรงนี้ ลูกนี้โตช้ากว่า แสงมาแล้ว แสงมาแล้วจ้ะ โน่นบวบมันขึ้นตรงโอ้ย จัดมีลูกใหญ่แล้ว นู่นตัดได้แล้วลูกนี้ นู่นบวบ นี่ ลูกนี้ตัดได้แล้ว อ๋อ ไม่เห็นดูไม่เห็นไม่เห็น
บวบผม
บวบงอมนี่ลูกนี้ใหญ่แล้วนี่
เนาะ
นู่น
ไม่ฮะ
นู่น
ขอลูกเก่งอะไร
เออ
เก่งเลี้ยงเลย
แกงเลียง
เลี้ย
แกงเลียง แกงได้แล้ว แกงได้แล้วจ้า
เดี๋ยวไปเลยดูนี่ดูไปได้ปั้น
นี่ลูกนี้ออกเหลืองเหลืองจะรอดไหมนี่
ลูกเดียวได้
จะรอดไหม
เพลงของตัวครูบอกว่าเหมือนกันเลย ไอ้ปั้นจะบรรลาปิญญานะของโลก
นี่ นี่ลูกเล็กๆ นี่ ดูดูดู นั่นแหละ อีกลูกหนึ่งตรงนี้ นี่ นี่ อีกลูกหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหม นี่ บวบเรา มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้เราไม่เห็น มันอยู่บนต้นไม้ นี่นี่ ต้นไม้ ต้นไม้ ขึ้นบนต้นไม้แล้ว ต้นมะละกอมันล้ม แต่พาดอยู่ จะรอดหรือไม่รอดไม่รู้ สดชื่นนะคะ เช้าวันนี้ เช้าวันนี้สดชื่นมาก แต่ว่าเราป่วย เราป่วยมาหลายวันแล้ว ตัดปาล์มเสร็จก็ป่วย เอาคลาดมาทิ้งไว้ตรงนี้ดู ฉันนั่นแหละเป็นคนทิ้งไว้ ว่าจะทำสวนตรงนี้ ป่วยซะอีก จะเอาตรงนี้ จะเอาตรงนี้ออก จะเก็บทำความสะอาดตรงนี้นะจ๊ะ แต่มาป่วยเสียฝนก็ตกอีกแล้ว ตรงนี้มีบวบไหม เอ้า ลมพัดเมื่อวานเนี่ย หักเหี่ยวเลย เมื่อวานลมแรง ตรงนี้ก็มีลูก นี่ต้นมังคุด อันนี้กล้วยนะจ๊ะ หมดเกลือแล้ว ขายไปแล้ว พร้าว ไปไม่ได้แล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว ก้ม มะเขือ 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 ดูมะเขือ ครบแล้ว ครบแล้ว
คำมันแจ็คไปใต้
พอเป็นมันก็เป็นเยอะนะ เป็นพลึบๆเลย
บัวเบอร์
ตั้งหลายลูก
อันนี้บอกว่าโน่กันแต่ตัวพลู เป็นยานเหมือนกัน ไอ้ปันจะเป็นยานนะ ตัวกว่าอย่างเดียวกันเลย มันลากไล่กันนี่ เรื่องกี่หัวมาใช่นี่ ไม่ต้องไปใช้เลยไอ้หมาก ไล่เองทีเดียวพอ จุดเก้าจุดเก้าจุดเก้า ตัวเราเรียกที่จะไหวต่อโซ่โน่ไปเลยโน่ไอ้ตรงนั้น ต่อรานออกไปเลย
ลืมไปตรงนู้น นี่ ดู บวบ ขึ้นบ้าน เริ่มสว่างออกแล้ว เมื่อกี้นี่มืดครึ้มมาก บวบ ตัวนี้องุ่น องุ่นนี่ เป็นเชื้อรา เป็นเชื้อรา ใบมันแก่ นี่ใบใหม่ อันนี้ใบกระนวลนะคะ ใบกระนวล ส่วนนี้ ใบมัดกัด มัดกัด นี่มัดแคท ใบมัดแคท ไม่มีลูกเลย ฝนมันตกหนัก ปุ๋ยหมด ตกอีกแล้วจ้า ถ้าตกแบบนี้ ทุกวันเลย ตกมา2 วันแล้วนะคะ ตกตั้งแต่เช้าจนเย็นกลางคืนก็ตก แล้วจะทำอะไรกินกันนี่ ดีนะที่เราปลูกไอ้ฟักเขียวไว้ก่อน นี่ ปลูกช่วงน้ำท่วมนะเนี่ย แต่ว่าเราก็ปลูกไว้บนร่องนี้นะคะ ปลูกบนร่องแล้วเอาขวดคลุมไว้ ไม่ให้หอยทากมันกินนะคะ แล้วไม่ให้ต้นมันเน่า นี่ความพยายาม เราพยายามมากจะมีผักกินฤดูนี้นะคะ ฤดูนี้ทางใต้เราไม่มีผักกินนะคะ เพราะน้ำท่วมหมด แล้วผักก็จะแพงในตลาดชุมชนที่บ้านมันก็ไม่ค่อยมีผัก ต้องมาจากที่อื่น นี่ ได้กินแล้วแหละ ลูกโตแล้ว นี่ต้องไว้ให้ลูกโตมากๆ ไว้เก็บกินปีหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเขาแก่จัดเราก็ต้องไว้กินฤดูฝน ฝนหน้านะ ให้มันแก่จัดแข็งเปลือกแข็งขึ้น แล้วเราไว้กินฤดูฝนหน้านะ เพราะเราช่วงฤดูฝนเราจะไม่มีผักกินเลย เนี่ยดูตา ต้องเริ่มต้นใหม่ปลูกเพาะอะไรแบบนี้ เพาะก็ต้นเน่าต้นเปื่อยเนี่ยเพาะเหมือนกัน ต้นก็เน่าต้นก็เปื่อย อากาศก็เย็น โชคดีมากเลยที่ซื้อมาปลูกนี้ ซื้อต้นมาปลูกนะคะ ไม่ได้เพาะเอง ก็เพาะแล้วมันไม่ได้อะค่ะ ต้นมันเปื่อยเน่าหมดก็เลยเพาะไม่ได้ ซื้อมา2-3ต้นนะ เพราะว่าซื้อเยอะก็ที่ปลูกก็น้อย ส่วนพริกก็ตายหมดเลย นี่ฝนตกเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ตกอย่างแรงมาก ดูซุ้มหน้าบ้านเรา แต่ก่อนมันเป็นซุ้มองุ่นนะคะ ซุ้มองุ่น องุ่นโดนฝน ใบมันก็เน่า เราไม่ได้มุงหลังคาให้เขาอะ กลายเป็นซุ้มฟักแฟงกับบวบ แล้วก็ออกผลให้เรากินแล้วนะคะ นี่ลูกแรก ลูกแรก ลูกนี้เป็นลูกแรก ลูกแรก นี่นั่งถ่ายในบ้านนะ ฝนตก ได้สองลูก เขาก็โตพร้อมๆ กันนะคะ เกิดพร้อมๆ กัน ได้อยู่นอก อยู่ข้างนอก บวบก็ตัดได้แล้วนะคะ วันนี้ว่าจะแกงเลียง แต่ว่าฝนตก ก็ขี้เกียจจะออกไปเก็บ จะเก็บลูกนี้นะ มาแกงเลียงกับกุ้ง แล้วก็บวบข้างในนู้น เมื่อวานที่ถ่ายไว้อะค่ะ แต่วันนี้ฝนตกก็เลยขี้เกียจ พอดีก็ป่วยด้วย หนาว ป่วยไข้หวัด หนาวมาก เลยไม่อยากออกไป คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่สภาพป่วย ต้องใส่เสื้อสองชั้นเนี่ย กินยาแล้วเหงื่อแตะแล้ว มันดีขึ้นแล้ว เมื่อเช้าไปตลาด ก็ไปซื้อกับข้าวมาตุนไว้นะคะ เพราะว่าฝนตกมากแบบนี้ เราจะไม่ค่อยได้ไปตลาดบ่อยนัก ก็เลยเอาซื้อมา 1 อาทิตย์เลย ฝนจะตกประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ